พี่คะ หนูกำลังจะไปงานเลี้ยงรุ่นนะคะ พี่ช่วยไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ คือหนูหารถไม่ได้อะค่ะ
คงไม่ได้หรอกน้อง พี่มีงานต้องทำต่ออะ
หนูจ้างพี่ก็ได้ค่ะ พี่ช่วยไปส่งหนูที่วาซาบิปาร์คหน่อยนะคะ
วาซาบิปาร์ค
ใช่ค่ะ พี่คะ หนูจ้างพี่300 บาท พี่ไปส่งหนูหน่อยนะคะ นะพี่นะ นะคะ
ไปส่งก็ได้ เดี๋ยวนะ แล้วนี่จะไปงานเลี้ยงรุ่นชุดเนี้ยนะ
งั้นพี่รอหนูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดแถวนี้แป๊บนึง แต่พี่ห้ามแอบดูหนูนะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมา ห้ามแอบดูนะ พี่คะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ พี่คะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ
เออ โอเค โอเค ใส่หมวกก่อนนะ ขึ้นรถดิ
ค่ะ
เกาะแน่ๆนะน้อง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งหนู
อุ๊ย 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 ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็ยายดาวนี่เอง
ฟ้า
เป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอก ยังกล้ามางานเลี้ยงรุ่นอีกเนาะ แถมยังพาแฟนจนๆ ขี่แค่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ โคตรกระจอกเลยอะ
นี่คน พูดแรงเกินไปเปล่า
ฉันไม่ได้พูดกับแก อย่าเสือกไอ้คนจน
คำก็จนสองคำก็จน พวกคุณยิ่งใหญ่มาจากไหนวะ
ยิ่งใหญ่หรือไม่ยิ่งใหญ่ คนอย่างฉัน ก็ทำให้แกไม่มีที่ยืนในสังคมได้แล้วกัน
เจ๋งขนาดนั้นเลย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแกจะทำให้ฉันไม่มีที่ยืนในสังคมได้ยังไง
ปากดีนะเนี่ยคนจน
มันจะมากไปแล้วนะ
แล้วแกจะทำไม คนจนอย่างแก จะมีปัญญาทำอะไรฉันได้
พวกแกรู้ไหม ว่าพี่คอมแฟนฉันเนี่ย เป็นน้องชายของเสี่ยสุพนัท คนใหญ่คนโตในย่านนี้ ใครๆก็ต้องเกรงกลัว แม้กระทั่งห้างนี้อ่ะยังต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้กับพี่ชายของพี่คอมเลย
พี่คะ หนูว่าอย่าไปมีเรื่องกับพวกเขาเลยค่ะ ฟ้า ถ้าแกไม่ต้อนรับฉันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันกลับก็ได้
ไม่ต้องกลับ จะไปกวนทำไม ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพวกมันจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนเชียว แน่จริงก็เรียกพี่ชายแกมาดิ เสียอะไรนะ เสียสุพนัทเหรอ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่แกจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน หรือว่าแกไม่แน่จริง หรือว่า พี่ชายแกเนี่ยมันก็ไอ้แค่นักเลงกิ๊กก๊อกคนหนึ่ง
นี่แกกล้าท้าฉันเหรอ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ เสียงดังไปถึงข้างในเลยค่ะ เจ้านาย
เจ้านาย
ใช่ค่ะ นี่คือคุณโอ๊ตอนาวิน เจ้าของห้างนี้ และยังเป็นเจ้าของอาณาจักรอนาวินแลนด์
เมื่อกี้แกบอกว่าแกเป็นน้องชายเสียสุพนัทใช่ไหม สวัสดีครับเสี่ยสุพนัท
สวัสดีครับคุณโอ๊ต มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
พอดีมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นน้องชายเสี่ยสุพนัท เข้ามาสร้างความวุ่นวายในห้างผม ทำลายทรัพย์สินผม ชื่ออะไรนะ ชื่อคอมเหรอ
ใช่ครับคุณโอ๊ต ไอ้คอมมันเป็นน้องชายของผมเอง ผมต้องขอโทษคุณโอ๊ตด้วยนะครับ ที่น้องชายของผมสร้างเรื่องวุ่นวาย ผมจะขอรับผิดชอบ และชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้เองครับ และเดี๋ยวผมจะไปจัดการไอ้น้องชายตัวแสบนี่เองครับ
ขอบคุณมากเสี่ยสุพนัท
คุณโอ๊ตครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณคือคุณโอ๊ตอานาวิน
แกทำลายทรัพย์สินฉัน เข้ามาสร้างเรื่องวุ่นวายในห้างฉัน ดูถูกฉัน แถมยังดูถูกภรรยาฉันอีก เรื่องนี้ฉันไม่ปล่อยผ่านง่ายๆแน่
ดาวฉันขอโทษนะฉันเห็นไปแล้วอะฉันไม่รู้จริงๆอะว่าแกเป็นภรรยาของคุณโอ๊ตนาวินอะ
คุณโอ๊ตครับ คุณดาว ผมขอโทษนะครับที่ล่วงเกินคุณดาวอ่ะ
คนเราถ้าจะยิ่งใหญ่ ต้องยิ่งใหญ่ให้คนเคารพนับถือ คนเขาถึงจะยำเกรง แต่ถ้าใช้ความยิ่งใหญ่ในทางที่ผิด เที่ยวเบ่งเที่ยวกลางไปทั่ว ไม่รู้จักเคารพ และให้เกียรติผู้อื่น ก็ไม่ต่างจากหมาตัวนึง ที่ไล่กัดคนไปทั่ว นะ พิมพ์ ลากไอ้สองคนนี้ออกไปจากพื้นที่ฉัน
ครับ
ค่ะเจ้านาย
ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุด ก็จะกลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติ คือผู้ที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่น
พี่บีม คิดถึงจังเลยอะ
พี่พีม แล้ว พี่ไทยไม่ได้กลับมาด้วยเหรอ
เออ ไอ้ไทยกลับมาตั้งหลายเดือนแล้วนี่
ไทยกลับมาตั้งนานแล้วเหรอ ทำไม ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
เออหนูนา ถ้าไม่มีแล้วพี่ขอตัวก่อนนะ
ไทย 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 คนอยู่บ้านหรือเปล่าไทย ไทย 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 เปิดประตูให้ฉันหน่อย ไทย
คุณมาทำไม
ไทย ฉันไปรอรับคุณมา เพื่อนคุณบอกว่า คุณกลับมาหลายเดือนแล้วอะ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ ฉันคิดถึงคุณมากเลยนะไทย
แล้วทำไมผมต้องบอกคุณ
นี่ คุณโกรธอะไรฉันหรือเปล่าอะคุณบอกฉันได้นะ
เปล่า ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณแล้ว กลับไปซะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะไทย เดือนหน้าเราก็จะแต่งงานกันแล้วนะ ฉันดีใจมากๆเลยคุณดีใจไหมไทย
นี่หนูนะ จะไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น คุณกลับไปได้ละ แล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าคุณอีก
คุณพูดอะไรของคุณน่ะ คุณจำไม่ได้เหรอ คุณเป็นคนสัญญากับฉันเอง ถ้าคุณกลับมาจากค่าย เราจะแต่งงานกันไงไทย
จำได้ ผมก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่เคยรักคุณเลย ไม่ได้รักคุณแม้แต่นิดเดียว กลับไปได้แล้ว
ไม่จริงอ่ะมันไม่จริงใช่ไหม
จริงสิ นี่ คุณดูสภาพตัวคุณด้วยนะ ไม่มีอะไรบอกกับผมเลยสักนิด กลับไปซะ
ไทยคุณเหนื่อยใช่ไหมคุณเครียดหรือเปล่า มีอะไรอ่ะ ฉันพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะไทย นะไทยไทยฟังฉันก่อนได้ไหมไทยไทยคุยกับฉันก่อนสิไทย ไทยไทย
โอ๊ย โอ๊ย คุณไทย โอ๊ย นี่คุณไทยทำอะไรอะคะ
หนูนะ นี่ คุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วเหรอ
คุณก็มีแฟนใหม่แล้วนี่คะ ฉันก็ยินดีกับคุณด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือฉันไม่ใช่ภรรยาของคุณไทยหรอกค่ะ ฉันเป็นพยาบาลส่วนตัวของเขาอะค่ะ
นี่
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
เออ ไม่มีอะไรหรอก เขาแค่พูดเล่นน่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ ไปคุณกลับกัน
ไม่ค่ะ คุณเลิกโกหกใจตัวเองสักทีเถอะนะคะ ฉันรู้ว่าคุณยังรักเขาแล้วก็ยังลืมเขาไม่ได้
คุณจะมาพูดอะไรตอนนี้ หนูนาเขาแต่งงานมีครอบครัวใหม่แล้ว ถ้าคุณยังไม่เลิกพูดเรื่องนี้นะ ผมไล่คุณออกแน่
ไทยคะ นี่มันอะไรกันคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ภรรยาคุณเหรอคะ แล้วที่ผ่านมา คุณปล่อยให้ฉันเข้าใจผิดมาตลอด แล้วเสียงที่ฉันได้ยินวันนั้น มันคือเสียงอะไรเหรอคะ
เหตุการณ์ทั้งหมด มันเป็นแผนของคุณไทยอะค่ะ คุณไทยคะ เมื่อกี้นี้ฉันเห็นผู้หญิงมายืนรับๆล่อๆที่หน้าบ้านนะคะ
เธอคือแฟนผมเอง
แล้ว อย่างนี้เธอจะไม่เข้าใจผิดเหรอคะ
ปล่อยให้เธอเข้าใจผิดแบบนั้นน่ะ ดีแล้ว เธอจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับผม
ทำไมล่ะคะ
คุณดูสภาพผมตอนนี้สิ แค่จะลุกเดินเนี่ย ผมยังทำไม่ได้เลย ผมไม่อยากให้เธอมาลำบากกับผมอะ ผมอยากให้เธอมีชีวิตที่ดี มีชีวิตอย่างมีความสุข เธอจะได้ไม่ต้องมาดูแลคนพิการอย่างผมอะ
แต่ว่า
พอเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ เออ นี่ คุณช่วยอะไรผมหน่อยสิ
อะไรเหรอคะ โอ๊ย โอ๊ย คุณไทย นี่คุณไทยทำอะไรอะคะ เรื่องทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไทยคะ คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจแทนชีวิตฉันแบบนี้นะคะ ชีวิตฉัน ฉันเลือกเองได้ค่ะ
คือ ผมขอโทษ คุณจำได้ไหม ที่ผมสัญญากับคุณว่า ถ้าผมกลับมาแล้วเนี่ย จะคุกเข่าขอคุณแต่งงานนะ แต่ ผมทำตามที่ผมสัญญากับคุณไว้ไม่ได้อะ ตอนที่ผมฝึกเนี่ย ผมเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ผมเดินไม่ได้
แล้วคุณมาผลักไสไล่ส่งฉันแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณให้ฉันไปมีครอบครัวใหม่ โดยที่ไม่เคยถามความรู้สึกฉันเลยสักคำ
มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณก็แต่งงานมีครอบครัวที่ดีแล้วนี่
ใครบอกคุณคะ ว่าฉันแต่งงานแล้ว
แล้ว นี่ล่ะ
เด็กคนนี้ เขาเป็นลูกคุณค่ะ วันนั้นฉันจะเอาข่าวดีไปบอกกับคุณ แต่คุณก็ไม่ฟังเหตุผลจากฉันเลย แถมคุณยังไล่ฉันออกมาจากบ้านด้วย
คุณพูดจริงเหรอ
จริงสิคะ
หนูนะ ถ้างั้นเนี่ย ผมขอโอกาสดูแลคุณกับลูกได้ไหมอะ
ถ้าพวกคุณสองคนเข้าใจกันดีแล้ว แล้วคุณไทยก็มีคนดูแลแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ผมสัญญา ว่าผมจะดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุด
ไหนเรียกพ่อสิคะ
ไปกอดพ่อไป
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้ชายตัวนั้นฝากจดหมายมาให้ค่ะ
อะไรเนี่ย หมายความว่าไง
ไวน์ขวดนี้คุณผู้ชายตัวนั้นก็ฝากมาให้ค่ะ ราคา500,000 บาทเลยนะคะ
500,000เลยเหรอ ไปได้ละ
ค่ะ
อ้าวนะ ขอโทษนะที่มาช้าพอดีรถติดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าแล้วนี่ ใครให้จดหมายคุณอะ
พอดี ผู้ชายโตนั้นให้มาค่ะ
ใครนะ
คนนั้นนะคะ
อ้าวพี่ม่อน นี่พวกคุณสองคนคุยกันแล้วเหรอ
ค่ะ
พี่ม่อนพี่ มานานยังพี่ นั่งด้วยกันสิ
คุณรู้จักด้วยเหรอคะ
ใช่ เชิญครับ นะนี่พี่ผมเองนะชื่อพี่ม่อน
พี่ชายคุณเหรอคะ
ใช่พี่ม่อนครับ นี่หนูนานะครับเป็นแฟนของผมเอง
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ค่ะ
ไม่คิดเลยว่า ก็คือ
คือแฟนที่สวยที่สุดแล้วครับ
ฉันว่าเรามาฉลองดีกว่านะคะ
ได้สิ น้องครับ สั่งไว้หน่อยครับ
ไทย ไวน์ในขวดหมดแล้วอ่ะ พี่ว่าเรา ไปสั่งเพิ่มมาอีกขวดหนึ่งไหม
ได้พี่ เออหนูนะเดี๋ยว คุณคุยกับพี่ผมก่อนนะเดี๋ยวผมมา
ค่ะ
นี่ คบกับไทยนานแค่ไหนแล้ววะ
5 เดือนค่ะ
นี่ก็ยังคบกันไม่นาน จริงใจกับไทยแค่ไหนแล้ว
ก็ไม่รู้สิคะ
คุณรู้ไหม ว่าไอ้ไทยน่ะ มันคือพวกกระจอก
ทำไมคุณพูดแบบนี้คะ
ก็ไอ้ไทยน่ะ ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จ เปิดร้านก็เจ๊ง แถมยังเป็นหนี้เข้าไปทั่ว ฉันว่าไทยเนี่ย เขาให้อนาคตเธอไม่ได้หรอกนะ
หมายความว่าไงคะ
ก็ผมรู้ไง ว่าไทยให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ คนอย่างคุณเนี่ย ควรจะเจอคนที่ดีกว่า
แล้วใครล่ะ ที่ให้ฉันได้อะ
คุณก็ลองดูในโทรศัพท์ของคุณสิ คุณคิดว่าไงล่ะ
นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะหนูนะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณ วันนี้ฉันเหนื่อยมากแล้วค่ะ เรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ
หนูนายินดีที่รู้จักนะครับ
หนูนะ หนูนะ
เอ้าทำไมวันนี้คุณกลับมาเร็วจังเลยอะคะ
อ้าวนี่คุณจะไปไหนอ่ะแต่งหน้าแต่งตัวซะสวยเชียว
คือฉันจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะคุณ
แต่ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณนะ
คุณคะไว้ค่อยคุยกันนะคะ ฉันสายแล้วอะค่ะ ฉันต้องรีบไปแล้วเนี่ย
หนูนะแต่เรื่องนี้เนี่ยสำคัญจริงๆนะ
นี่คุณ มีอะไรก็พูดมาเร็วๆ
ถึงเราจะยังคบกันได้ไม่นานเนี่ย แต่คุณก็รู้ว่าผมรักคุณมากๆ แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ
นี่ คุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฉันจะยอมแต่งงานกับคุณ ก็ต่อเมื่อ บริษัทของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ฉันถึงจะมั่นใจว่าคุณจะมีเงินพอที่จะเลี้ยงดูฉันไปตลอดชีวิตไงคะ
หนูนะ ที่ผมทำทุกอย่างเนี่ย ผมก็ทำเพื่อเรานะ ที่เก็บเงินทำงานหนักทุกวันนี้เนี่ย ก็เพื่อครอบครัวของเรานะ
ทำงานหนักอย่างเดียวไม่พอไงคะ ต้องมีเงินด้วย มีเงินเท่านั้น เงินคือทุกอย่างของชีวิตค่ะ ฉันไปละ สายละ
หนูนะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
เข้ามาข้างในก่อนสิ เผื่อจะมีอะไรสนุกสนุกให้ทำ
ขอบคุณค่ะ
แหวนสวยดีนะครับ
แหวนวงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แหวนแต่งงานเหรอครับ
เออ ไม่ใช่นะคะ เป็นแหวนที่ฉันซื้อเองอะค่ะ
แต่ผมว่า มันเหมือน แหวนวงที่ไทยจะซื้อให้คุณเลยนะ
นี่ คุณรู้ได้ไงคะว่าไทยจะซื้อให้ฉันอะ ไทย ไทย ไทย
จะไม่รู้ได้ไง ก็แหวนวงนี้เนี่ย พี่ม่อนเป็นคนไปเลือกซื้อกับผม
นี่คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
ผมว่าคุณควรจะถามตัวเองมากกว่านะ ว่าคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุณรู้ไหมครับ ว่าแหวนวงนี้เนี่ย แพงที่สุดในร้านเลยนะครับ
หมายความว่าไงอะ ไหนคุณบอกว่าไทยเขาไม่มีเงินไม่ใช่หรอ
เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเอง จริงๆแล้วเนี่ย ไทยเป็นน้องชายผม เขาเป็นมหาเศรษฐี ที่รวยอันดับต้นๆของเมืองไทย แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย เป็นแผนของผมเอง ผมต้องการที่จะหาน้องสะใภ้ที่ไม่ใช่ผู้หญิงหน้า
นี่ ใครคะ คุณอย่าเชื่อพี่ชายคุณนะคะ พี่ชายคุณเขาไม่ชอบขี้หน้าฉันนะคะ เขาก็เลยพยายามกลั่นแกล้งฉัน คุณก็รู้นี่ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนอะไทย
พี่มอน ผมน่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่แรกนะ หนูนา ผมเสียใจจริงๆ ที่ผมอุตส่าห์รักคุณ ไว้ใจคุณ คุณอยากได้อะไร ผมก็หามาให้ทุกอย่าง แต่คุณกลับตอบแทนผมแบบนี้เหรอ คนอย่างคุณเนี่ย ไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆจากผม
ไทย คุณทำอะไรเนี่ย คุณให้ฉันแล้วคุณเอาคุณแบบนี้ไม่ได้นะไทย
ไปซะ
กูขอแช่งให้พวกมึงไปลงนรกซะ
เดี๋ยว เสื้อผ้าของคุณเนี่ย ไม่ต้องกลับไปเก็บแล้วนะ หมอทิ้งลงถังขยะ
นี่ พวกแกสองคนทำแบบนี้กับฉันได้ไงฮะ